สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐานลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าแนวโน้มฝนจะลดลงนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันกำลังค่อนข้างแรงค่ะ คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรเลยล่ะค่ะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก 1 วันนะคะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ยังไงชาวเรือก็ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ